ปลูกมันปลูกมัน นี่ อุปกรณ์เตรียมตัวปลูกมัน นี่ลำมันแช่น้ำ น้ำยาเร่งราก นี่ ปลูกมันเด้อพี่น้องปลูกมันเด้อ สิปลูกมันแต่ละเทื่อนี่ต้องเตรียมหยังแหน่ ต้องมีหนึ่งเลย ขุด ไถพรวนไว้ ไถยกร่องไถคูไว้ อ่าไถยกร่องไถคูไว้ ยกร่องคูมันไว้ คลิปบางหั้นก็ถ่ายผ่านมา ต่อไป ลำมัน ได้ลำมันแล้วก็มาสับ สับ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 แล้วก็มาใส่น้ำยา ใส่น้ำยาแล้วก็ไปปักปลูกลง นี่คือปลูกมันครับปลูกมัน